อุ้ยมื้อนี้ บักหอยอันนี้เราขึ้นหน่วยใหญ่แท้ บักหอยเดือ หอยเดือหอย ขัว บักหอยขมหอยจุบ บรรยากาศยามเช้าครับสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันพฤหัสครับ บ้านสองคอน อำเภอโพธิ์ไทรครับจังหวัดอุบลราชธานี พาพี่น้องมาเลาะเบิงบรรยากาศ อาหารพื้นบ้านครับหาเลาะเบิงปลาแม่น้ำโขงเลาะเบิงอาหารปลาครับ หาเลาะเบิงแนวแซ่บนำกัน
แม่ก็จะเลี้ยวเลี้ยวไปเลย
<laughs> ทางนี้ก็สิแม่น
บาทครับหอยหอย
หอยเลาะละบาดเนี่ย <laughs> ทางนี้แม่นเฮ็ดฟางครับเฮ็ดฟางปลาโขงอุ้ยนี่เด้นี่ปลาโขงนะ
ปลาจับปลา
ปลามาแล้ว
ปากเนอะ
ได้มาใส่วะ
ได้มาตรฐานอันนี้ จ้า จ้าบ่หลายดอกมันลงมันร้อน มันร้อนฮะ
<laughs>
ฮะ ราคาส่งบ่ได้ด้วยมาแพงแท้
มาเบิ่งปลา ปลาปากบ่ครับแบบนี้
ปลาเปียนปลาปากปลาอันนี้ปลาโขง
ปลาเปลี่ยน ปลาปากปลาเปลี่ยน
ปลาเปียนปลาปากแต่ว่าปลาเปียนหลายปลาปากบ่ค่อยหลาย
หางแดงๆ โลละ120ปลาโขงกำลังขึ้นที่ซั่นครับตอนนี้
กำลัง
กำลังขึ้น
ปลาสะอีเห็นบ่เอามันแพง
<laughs> ปลาแซ่บแซ่บกะแพง ปลาแซ่บกะแพงแหน่จักหน่อย
ปลาแซ่บก็แพง
ตัวนี้ปลาเปลี่ยนปลาแม่น้ำโขงครับกำลังขึ้นนะครับปลาช่วงนี้
มีหอยมีซุป
บ่ได้เอานำแม่น้อง
โอ้โหลดอัปปะ
ปงน้ำในหนูบาทหนึ่ง
บาทบ่ปงหยัง
<laughs> อีแม่ได้หยังเนาะมาขาย อ๋อในมักน้ำเต้ามักน้ำเต้าบักทั่ว
เอามาพอสิอันนี้เอา
<laughs> ปลาแม่น้ำโขงครับช่วงนี้กำลังขึ้นครับบ้านสองคอนนี่เพิ่นจะมีจุดหาปลาครับอยู่ จุดแคบสุดของแม่น้ำโขงก็คือปากบ้อง บ้านสองคอนนี่ล่ะพี่น้องครับ เพิ่นจะมีทีมหาปลามีประมงพื้นบ้านหาอยู่หั่นครับตรงนี้จะเป็นเขียดเป็นหอย เขียดอีหมู แนวแซ่บ
หมกหนูซุปสังเด้อจ้าเด้อ
มีสุอย่างสุแนวมีนกมีหนูแล้ววะหมกหนู
หมกหนูซุปสังแม่ลาบนกเป็ดน้ำอ่อมหอยลาบ
ซุปดอกสัง หนูนี่ใหม่อีหลีครับหนูใหม่ๆงามๆเลยมีหนูนามีบักหอยจุบ อาหารสำเร็จก็มีเด้อพี่น้องครับตลาดนี้มีแต่แนวแซ่บ
จ้าเด้อ
มีแต่แนวแซ่บเบิ่งพี่น้องบักหอยจุบแล้ว
หนูบ่แม่นตัวละ 130
มีบักหอยจุบหอยแบบงมแบบคั่ว แล้วแต่ผู้ใดมักแล้วแต่ผู้ใดอยากได้ทางนี้ก็สิแม่นปลาเค็งย่างปลาเค็งปิ้ง แม่ค้ากำลังเบิ่งซีรีส์บ่ <laughs> เบิ่งซีรีส์เบิ่งคลิปตลกไปซั่นล่ะพี่น้อง
ต้มยัง
หาเราเบิ่งแนวแซ่บนำกัน มาได้อค่ะเด้อรอ
เนี่ยค่ะเบิ่งแย่งกันนะคะ
ห้วยของปลาอยู่นี่คือบ่เห็นเนาะมื้อนี้เนาะ
ป่าวันนี้ไม่มา
ของปลาเราเบิดอยู่ปากแซงพุ่นบ่ของปลา
เมื่อยเมื่อยเมื่อยพักผ่อน
โอ้ <laughs> ทางนี้สิเป็นแหนมตุ่มแหนมแสบครับ คือเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิม เจ้าเดิมเจ้าประจำ ไปพี่น้องเลาะเบิ่งแนวขายนำกันอีกมื้อนี้คนถือว่าหลายอยู่เด้อพี่น้องครับพูดเหมือนบางทีละ หน้าตาจักหน่อยอยู่เด้อครับพุ่นละข้างในเบิ่งพี่น้องผมสิส่องให้เบิ่ง ทางครับถือว่า ลูกค้าหลายในจักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้งานบุญเพิ่นก็แล้วล่ะบุญปากแซง แล้วตั้งแต่วันที่2ครับตลาดก็เลยกลับมาคือเก่า คึกคักคือเก่า หอมแดงกระเทียม6 กิโลร้อยพุ่นตัวพี่น้อง งาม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 3 โล 50 6 กิโลร้อยครับ
พ่อใหญ่บ่ได้มาห่านนี่ ของบ่หลายพ่อใหญ่มาโต๊ะได้มื้อนี้
<laughs> พอเขียวขนมหวาน
อ๋อว่าความฮอดก่อนเจ้ามื้อนี้
<laughs> ผมมาหอนรุ่นครับ <laughs> ปกติพอเขียวเราสิมารุ่นผมเด้อ วันนี้เรามาก่อนเพราะว่าของเพิ่นบ่หลายมื้อนี้ แม่นบ่พ่อ
ซิ่งมาแบบลำซิ่ง
มาแบบลำสิงแล้วอะ <laughs> กลางโต๊ะจักหน่อย ปกติพอเขียวมันจัดขนมมาเต็มเลยนะครับมัน โอ้ ไปหาเลาะเบิ่งนำกัน ช่วงนี้ปลาแม่น้ำโขงของปลาปลาโขงล่ะครับ ไข่มดแดงมีบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เราส่องมานำกันครับไข่มดแดงแล้วแต่พื้นที่เด้อครับบางหม่องยังบ่ทันไข่เด้อพี่น้อง ไปแย่ก็ยังบ่มีบ้านแอดมินไปแย่บ่มีอุ้ยมื้อนี้ บักหอยอันนี้เราขึ้นหน่วยใหญ่แท้ บักหอยเดือ หอยเดือหอย ขัว บักหอยขมหอยจุบ
หอยจ้าหอย
ป๊าด <laughs> มื้อนี้คือเล่นหอยใหญ่แถวมื้อนี้
หอยใหญ่เลย
<laughs> มื้อนี้เราเล่นหอยใหญ่
พูดหอยใหญ่
ปลา ปลาใหญ่บ่มีมื้อนี้มีแต่หอยใหญ่
บ่นี้บ่ได้ปลาได้ลูกต่อ
โอ้ เบิ่งพี่น้องครับใหญ่อีหลีเด้อบักหอยเรา
หอยหน่วยใหญ่ๆเลยเลือกเอารถแม่ขีด15ตัวหน่อยตัวใหญ่
หอยเดือหน่วยใหญ่ๆงามๆ เป็นถุงก็มีครับพี่
เบิ่งเอาตัวละ200รุ่นหน่อย
กิโลหนึ่งบ่ครับ
แม่น
โลละ200รุ่นน้อย
มักใหญ่หนึ่งใด
เนาะปานนี้เพิ่นว่ารุ่นน้อยยังน้อยบักใหญ่หนึ่ง
เดี๋ยวก็เอารุ่นใหญ่ที่มันจะ
ใหญ่แฮงอีหลีครับ
ขีด25หน่วยหนึ่งก็20บาท
โอ้ <laughs> โลละ250 บาทพุ่นละ ช่วงนี้มันแฮงหาอึดล่ะอย่าบ่อยากมีล่ะบักหอยเดือ
หาเลือกเบิ่งเอารถแม่ มันมีตัวนี้หน่อย
ตัวนี้ก็สิเป็นบักหอยขัวแล้วครับ เป็นตะขัวม่วนเด้บักหอยเพิ่นพุ่นนะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
หอยขัว โล60เลยเขาขาย80ขอยบ่ขาย ขอยเอาน้อยหนึ่ง
โลละ60 บาทเท่านั้นครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆ เป็นตะม่วนเนาะไปขัวแนวนี้เนาะ
เออคู่ขัวเขาสิมัวอยู่
<laughs> ขัวไปถือขี้เหี้ยนก็ว่าแต่บักหอยคือกันได้ดังแขกๆเลย
หาเดือกเอาหาเดือกเอา
สุดยอดอีหลีครับ
เดือกเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
นี่แต่แนวแซ่บปลาแดกแล้วก็หอมมาฮอดพี่
ปลาของในมันแต่ดงหน้าก็พาสั้น
ปลาร้าปลาน้ำโขงเด้อครับพุ่น
หลายแบบหลาย
ปลาแดกปลาโต
เอาหยังบ่จ้า ตาสั่ง
มีแต่หน่วยใหญ่ลูกค้าเพิ่นกำลังมาเลือก ลูกใหญ่โลละ250 บาท ลูกหน่อยก็บ่น้อยเด้อครับถือว่าใหญ่อยู่ก็กิโลละ200 บาทอยู่ในถุงผ้าแยงเพิ่นนี่นะ ปัดซ่อนบักหอยขัวบักหอยไอ้เดือมีแต่หน่วยงามๆบักหอยขัวแล้วก็หน่วยใหญ่ๆครับ
บ่จ้านะ
ตลาดทุกเช้าวันพฤหัสครับมีแต่แนวแซ่บ อาหารบ้านเฮาตามฤดูกาลมัน ผมสิพามาซอเบิ่งปลาแดก ปลาแดกหรือว่าปลาร้าปลาแม่น้ำโขง
ปลาแดกตัวหน่อย
อุ้ยปลาแดกปลาโตแล้ว มีตัวน้อยตัวใหญ่
พี่ตัวนี้มาแต่ดงหน้า
โอ้ยเอาไปปิ้งเนาะแม่เนาะ <laughs> ห่อใบตองมกใบตองปิ้งก็สิหอมห่วยๆแต่ตอนนี้ยังหอมอยู่
แม่นะไปหมกไปห่อ
ปลาร้าครับโอ้ตัวงามๆปลาร้าปลาแม่น้ำโขง
40 บาทจ้ะ
ลูกค้าหลายครับมันรถหลายหลายพี่น้องช่วงนี้ เฮาสิไปจั่งใด ย่างเวียนพี่เพิ่นบ่แล้วง่ายเด้ เดี๋ยวมาส่งเมืองหานนี่น้ำครับ โอ้เพิ่นมีบักขามหวานอุ้ยทางพุ่น มีบักหอยเดืออยู่เด้อพี่น้องปลาแห้งปลาโขงเด้อเนี่ย ปลาแห้งนี่จะเป็นปลาแม่น้ำโขงเป็นพวกปลาโจกปลา อีหยังบุเนี่ยเนี่ย บักขามหวาน 3,000 โบก
ไปว่ายน้ำ
ร้านแม่นอมอุ้ยลูกค้าเราพี่น้องครับ ฝากแน่แท้ มีฮอตเขียดมีเขียดมีปลาแห้งเพิ่นเฮ็ดใส่อันนั้นน่ะน้ำแม่กำลังเหลือครับสิเป็นพวกปลา เป็นเนื้อปลาเลยนะครับเป็นเนื้อเป็นเห็ดเป็นหลอด เนื้อแดดเดียวปลาหั่นนะ ไปส่องเบิ่งทางพุ่นดู พุ่นนะมีแต่ปลาแห้งปลาแห้งเราหลายๆ ปลาแห้งปลาโขง มาส่องเบิ่งปลาก่อนครับ อุ้ยทางพี่
เจ้าบ่ไปขายสักคน
มาจอบมาส่อง มาหลีทางหลังเพิ่นพี่ โอ้ย มื้อนี้ปลาโขงแล้ว
ตัวนี้ปลาเขื่อน
พอเรากำลังผ่าหัวให้ <laughs>
เงินกับปลาจุก แม่นบ่เนี่ย
ปลาตามสั่ง
เบิ่งลูกค้าครับ ร้านแม่นอม กำลังห่ม กำลังลม ปุ้ย พอเรากำลังสับปลา บริการสับให้ บริการคั่วให้ คั่วให้นำ สับให้พร้อม เบิ่งครับ ลูกค้ากำลังห่มกำลังลมอยู่
137.
ช่วงที่แล้วยังติดงานนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ วัดปากแซง ลูกค้าก็สิบ่ค่อยหลาย แต่ว่าช่วงนี้ลูกค้ากำลังกลับมาปกติอีกคือเก่า เบิ่งปลาพุ้น จะมีปลาเขื่อนนำเด้อพี่น้อง นี่แหละเป็นเหมือนสวายนี่ แต่ว่าพวกปลาตองกาย พวกปลาโจก ปลาแข่ ปลาขบ สิเป็นปลาไอ้แม่น้ำโขงครับ ปลาเฮา รอบแล้วผม โอ้ มาดังดีแท้เนาะ ทางนี้แม่เพิ่น กระดิ่งอิหยังแม่แบบนี้ อ๋อ กระดิ่งเรียกทรัพย์ เอาไว้แขวนหน้าบ้าน ดังดีดีครับ ดังก้องดีขนาด
สั่งซับได้ 50 บาท
ครับ พี่น้องครับนี่ ปลาตาต่ำหรือว่าปลาสวายนี่แหละ กิโลละ 50 ถ้วนเด้อพี่น้องครับ
200 จ้ะ 149 ซับบ่ จาน 100 นี่
สุดยอดเลย ปลาแม่น้ำโขงร้านแม่นอมครับ ปลาตัวนี้จะกิโลละ 50 บาทแล้วนะครับ สับได้ คั่วได้ บริการคั่วให้ฟรีครับ ร้านแม่นอมของปลา ปลาโขง ตลาดเช้าบ้านสองคอนครับ อำเภอโพธิ์ไทรมื้อนี้
เอาไปลอยให้แม่ อันโลจังไดปลาอันนี้
120 ครับ
ปลาเปี้ยน ปลาเปี้ยนโลละ 120 เบิ่งลูกค้าเพิ่นกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ ลูกค้าเพิ่นกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ โอ้ ลูกค้าเพิ่นหลายเลยมื้อนี้ ร้านแม่นอม ไปพี่น้องครับ ข้ามถนนนำกัน ตลาดเพิ่นก็อยู่ติดถนนแบบนี้แหละพี่น้องครับ ติดข้างทาง เดินเราก็ต้องระวังรถด้วย บ่มีไข่มดแดงครับมื้อนี้ มันเป็นโซนเด้อพี่น้องครับ อู้ย ผลทางไอ้อำเภอตะการนะครับ อำเภอตะการ เมื่อวานผมไปหั่น ไข่มดแดงแบบหลายเลย มีไข่มดแดงอยู่เป็นสิบๆ เจ้าเลยครับเมื่อวาน แต่ว่าตลาดนี้บ่มีครับ ตลาดนี้ส่วนใหญ่สิเป็นปลาแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่ติดโขงเด้อ บ้านสองคอนนี่เป็นหมู่บ้านติดแม่น้ำโขงครับ มันก็เลย มีแต่ปลาโขงครับไข่มดแดงก็ถ้าช่วงมันออกหลายๆก็สิมีแม่ค้าเอามาขายอยู่ครับแม่ค้ามาจากทางอื่นนำแต่ว่า ช่วงนี้มันบ่ทันหลายไข่มดแดง ไข่มดแดงบ่หลายก็เลยบ่มีมีแต่ปลาแม่น้ำโขงแล้วครับ เอาหยังไปกินเฮา มีหลายแนวได้แกงขี้เหล็ก ซุปบักหมี่ ซุปหน่อไม้ ลาบปลาตอง เอาหยังไปกินมัน
ซุปผัก ติ้วหมักเมก
ซุปผักติ๋วผักเม็ก
หมักมี่
<laughs> ซุปบักมี่
สาวจะมา บ้านเห็นลูกสาวอยู่ที่ยัง
กินเนียงละ เป็นแนวเสียบลาบปลาลาบเหนียวปลาตองพุ่น
ติ้วติ้วหมักเมก
เอาบักมี่ซะ
มีเอาซุปมือจ้ะป่ะ
จะได้ยังฮะ
40อันนี้
ทางนี้สิเป็นพวกขนมหวานครับ ได้กับข้าวละตอนเช้าครับทางนี้สิเป็นผักมัดละ10 บาท 3 มัด 20ผักใหม่ๆงามๆ จากหัวจากสวนครับบ้านเฮาส่วนมากบ่ค่อย ใส่หวานใส่ยานะครับมีแต่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยก็สิเป็นปุ๋ยคอกซ้ำ มันหยังน้อทางนี้เนาะ โอ้ ปลาคอใหญ่ เพิ่นสูบบ่อสูบหนองปลา ธรรมชาติอีหลีครับตัวนี้ ปลาสูบจากหนองเลย ปลาธรรมชาติบ้านเฮา รุ่นนี้เพิ่นขายโลจักบาทแม่
โลละ100
โลละ100พอดีเอาไปอุไป เออ
เอาไปไว้นะคุณจะไปตก
เออพอดีต้มซ้ำนั้น ไปพี่น้องครับปลาหน้าอะไรช่วงนี้ ปลานาติปลาตา จากห้วยจากหนอง จากบ่อธรรมชาติครับ ถ้าหลังเดือนเมษาไปนี่ปลาสิบ่แซ่บเด้อพี่น้องมันจะแซ่บไปฮอดเดือนนี่ล่ะเมษานี่ล่ะครับปลา
จ้าเอามาแกง โอ้ยหลายจ้า
ตลาดเพิ่นก็หลายแนวขายอยู่พี่น้องครับ บางอย่างผมก็บ่ได้ถามราคาให้เด้อ ผมพาเลาะเบิ่งบรรยากาศเอาหั่นนะ เลาะชมบรรยากาศ เดินชมบรรยากาศนำกันครับ อุ้ย อุปกรณ์หาปูหาปลา มีแห มีมอง หรือว่าจะของใช้ในครัวเรือน กระติบข้าว มวย หวด
มีแต่ไม้ไล่ แม่นอยู่
แม่บ้านแนวเพิ่นมักอยู่เด้อครับ
มักแยง
แนวเพิ่นมักแม่นอิหยัง ผัดไทย พาเพิ่นมาซื้อโซนนี่จะเป็นโซนพวกผัดไทย พวกอันนี้ ขายดีขนาดเลยพุ้นนะ คนหลายหลายครับ ฮะ ฝั่งนั้นจะเป็นน้ำเต้าหู้ปะ คนคือหลายแท้ อ๋อ เราทอดนำก็บ่ทัน บ้านเฮาก็มากินขนาดเลย ไปกินบ่ล่ะ
อยากบ่
ไปดิ
บ่อยากกลับเมือ
ไป ผมมาสายครับ มื้อนี้จังว่ามาตอนมาฮอดน่ะคนหลายหลายครับ แต่ว่าเลาะไปเลาะมาคนเริ่มบางแล้ว สินค้าก็สิเป็นปลาโขงครับหลายช่วงนี้ ตลาดนี้กองเดียวก็บ่มีไข่มดแดง ไข่มดแดงไม่มีเลย ผู้ใดอยากได้ไข่มดแดงตลาดทางพุ้นเด้อครับ ทางโซนอำเภอเขมราฐครับ อำเภอเขมราฐนี่ไข่มดแดงถือว่ามีหลายเลย ถือว่าพอได้กินนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกหม่องหนึ่งสิแม่นอำเภอตระการพืชผลครับ อำเภอตระการนี่แทบทุกตลาดเลย ไข่มดแดงเพิ่น เพิ่นหาได้ขนาดเลย ไข่มดแดงฝั่งทางนั้นครับ เมื่อวานผมไปไข่มดแดงแบบหลายครับทางนั้น กินจักอันติ แม่น
ไทยเฮาจะเทื่อ
เอาไหม ไก่
25 ไม่ได้เสื่องแล้วเอาเลย ทางหลังก็ได้ 5 เหมือนกัน
ทางหลังก็ได้แล้ววะ <laughs> ไม่ได้เสื่องแล้วแล้ววะ ไก่ย่างแบบเหลืองๆ หอมๆ ตลาดเช้า สามแยกบ้านสองคอนครับ เพิ่นเอิ้นสามแยกสองคอนตรงนี้ ตลาดเช้าสองคอน
มาหาแต่เสียเงินบ่แจกนำเนาะ
<laughs> ได้กับข้าวแล้วครับ ได้ไก่ย่าง ไก่ย่างแม่บ้านก็สิได้ซุปอิหยังบุ ซุปผักติ้วกับซุปบักหมี่ ว่าจะไปกินข้าวอยู่ฮิมโขงครับมื้อนี้ ริมโขงปากบ้องบ้านสองคอน บ่รู้ว่าจะไปหรือบ่ครับ ไป เดี๋ยวคลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิไปเลาะทางใด จั่งรอชมติดตามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ